หลายคลิปที่ผ่านมาผมพาทุกคนไปดูเต็นท์ทั้งสายเดินป่าและสาย car camp กันแล้ว วันนี้เรามาดูเต็นท์ที่เป็นทรง shelter กันบ้าง แล้วก็ที่แปลกตาที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ตัวนี้จะมีปล่องไฟให้ด้วย นี่ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำเข้านะครับ เพราะทำเป็นผ้า2ชั้นมา โอกาสน้ำเข้านี่มีน้อยมากเลย ก็สวัสดีครับ หลายคลิปที่ผ่านมาผมพาทุกคนไปดูเต็นท์ทั้งสายเดินป่าและสาย car camp กันแล้ว วันนี้เรามาดูเต็นท์ที่เป็นทรง shelter กันบ้าง ซึ่งเจ้าตัวนี้มีชื่อว่า ROC Shield Bushcraft Tent จากแบรนด์ OneTigris เจ้าตัวนี้มีทั้งหมด 2 เวอร์ชันครับ เวอร์ชันแรกที่เป็นเนื้อผ้าไนลอน เวอร์ชันที่ 2 จะเป็นเนื้อผ้า TC โดยวันนี้ผมนำมารีวิวจะเป็นตัวที่เป็น TC ครับ แต่ขอบอกไว้อย่างหนึ่งเลย เจ้าตัวนี้สามารถกางได้หลายรูปทรงเลย ไม่ว่าจะเป็น shelter ทรงต้นแบบ หรือเป็นบังเกอร์และกางเป็น tarp ก็ได้เหมือนกัน โดยเจ้าตัวนี้มีขนาดจัดเก็บอยู่ที่ความยาว 58 เซนติเมตร ส่วนความหนาและความสูงของเขาเท่ากันครับที่ 20 เซนติเมตร และน้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 7,400 กรัม หรือ 7.4 กิโลกรัมนั่นเอง ก่อนที่ผมจะพาทุกคนไปดูวิธีการกาง เดี๋ยวเรามาเช็คอุปกรณ์ภายในก่อนว่ามีอะไรให้มาบ้าง ไปกันครับ จากที่ผมแกะออกมาเสร็จแล้วนะ อย่างแรกที่ผมเห็นเลยจะมีเชือกทั้งหมด 10 เส้นครับ ทั้ง 10 เส้นจะมี stopper ทุกตัว และต่อมาจะเป็นจุกกันน้ำครับ ให้มา 2 ตัวในชุด อันถัดมานะครับจะเป็นสมอบกทั้งหมด 14 ตัว สมอบกตัวนี้ข้อดีของเขาคือตอนกลางคืนจะเรืองแสงได้ด้วย และในชุดจะมีเสาทั้งหมด 4 ต้นครับ ทั้ง 4 ต้นจะเป็นเมตร60ทั้งหมดเลย อันนี้ที่เห็นอยู่จะเป็นตัวเต็นท์ครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการกางกันว่ากางยังไง ไปกันครับ เราถึงขั้นตอนการ set up เต็นท์แล้วนะ ขั้นตอนแรกผมจะตอกสมอทั้ง 3 ตัวที่ด้านหลังก่อน หลังจากตอกสมอทั้ง 3 ตัวทางด้านหลังเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาขึ้นตัวเสากันก่อน เริ่มจากด้านไหนด้านใดด้านหนึ่งก่อนก็ได้ แล้วก็เวลาขึ้นเสานะครับ ผมจะเอาเสาเนี่ยแทงขึ้นเข้าตาไก่ข้างในมัน หลังจากนั้นก็ยกเสาขึ้นครับ แล้วก็ดูให้มันตรงที่สุด ขั้นตอนต่อมานะครับ ผมจะตอกสมอตรงจั่วสามเหลี่ยม เพื่อยึดไม่ให้เสาตก หลังจากนั้นก็จะมาดึงอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อย่าลืมเปิดซิปออกนะครับ มันจะมีซิปอยู่ หลังจากฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ เราจะเซตแบบเดิมกับอีกข้างหนึ่งไปทำกันต่อเลย ขั้นตอนแรกนะครับ ถ้าเราเปิดซิปก่อนมันก็จะง่ายต่อการเล็งเสาให้ตรง จากนั้นก็ขึ้นเสาครับ แล้วก็ดูให้มันตรงที่สุดก่อนเราจะดึงสมอยึด จากนั้นพอเราขึ้นเสาเสร็จแล้วนะครับ ทั้งสองข้าง ต่อมาเราจะมากางออนนิ่งทางด้านหน้ากัน ตัวเสาตรงนี้เราจะตั้งตรงหรือตั้งเฉียงก็ได้นะ แล้วแต่ถ้าเราตั้งตรงอ่ะมันจะเป็นแนวระนาบแบบนี้ แต่ถ้าเราตั้งเฉียงมันจะเป็น slope ลงเพื่อกันฝนครับ แล้วแต่เรานะ อันนี้ผมจะตั้งตรงปกติแล้วกัน ในขั้นตอนถัดมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาดึงตัวนี้ ให้มันออกไปเป็นปีกแบบนี้ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ อย่าลืมดึงเชือกของเสาหลัก ขั้นตอนถัดมานะครับ จากเราดึงเชือกครบเกือบทุกมุมแล้ว เดี๋ยวผมจะนำเจ้าตัวที่อุดกันน้ำไปใส่กับเสาหลักทั้งสองด้าน หลังจากเซตเรียบร้อยแล้วนะ ได้ทรงที่เราต้องการแล้ว เดี๋ยวผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือตัวปีกข้างเนี่ยทั้งสองฝั่งที่อยู่ข้างๆออนนิ่งเนี่ยมันสามารถพับเก็บได้นะ สังเกตจากตัวล็อกของมันอยู่ตรงนี้ หลังจากผมกางและเซตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ผมขอบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้สามารถกางได้หลายรูปทรงมากเลย โดยรูปทรงที่ผมกางเนี่ยคือรูปทรงพื้นฐานของตัว ROC Shield เขาครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพูดถึง dimension เต็นท์ว่ามีขนาดเท่าไหร่ ก็จากเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้ความยาวทั้งหมด2เมตร20ครับ ส่วนจากจั่วสามเหลี่ยมฝั่งขวามาประจบจนฝั่งซ้ายเนี่ยทั้งหมด4เมตร20และความลึก ของตัวเต็นท์ตั้งแต่สมอตัวนี้มาถึงข้างหลังเนี่ยทั้งหมด2เมตรครับ ส่วนความสูงสูงเมตร60ผมมาสูงเมตร65ก็คือก้มนิดเดียว ต่อไปเดี๋ยวผมจะพูดถึง material ในการผลิตครับ เช่นพวกเนื้อผ้ากับพวกเสาเนี่ยทำมาจากอะไร เดี๋ยวเริ่มจากเนื้อผ้าก่อนเลย โดยตัวเนื้อผ้าของเต็นท์ ROC Shield Bushcraft ทำมาจาก ผ้า TC ก็ตามชื่อเลย โดยผ้า TC หรือผ้า Technical Cotton เนี่ย มีการผสมกันระหว่างโพลีเอสเตอร์ 65% กับ cotton 35% ครับ ช่วยเพิ่มเรื่องการระบายอากาศของตัวเต็นท์ในวันที่อากาศร้อนเราก็สามารถอยู่ภายในเต็นท์ได้ จะไม่ค่อยรู้สึกอบเท่าพวกผ้าที่เป็นโพลีเอสเตอร์หรือผ้าไนลอนปกติ และเรื่องการกันน้ำนะครับ ของตัวเต็นท์เนี้ยเวลาน้ำโดนตัวมันจะรู้สึกเหมือนใบบัวครับ น้ำจะสไลด์ออก ถ้าฝนไม่ตกหนักจริง 3-5 วันก็ไม่มีทางน้ำเข้าแน่ และส่วนเรื่อง condense นะครับ เนื้อผ้า TC เนี่ยมันมีโอกาสเกิด condense นะ แต่เกิดได้น้อยมาก เนื่องจากมันปล่อยให้อากาศถ่ายเทผ่านตัวเต็นท์ได้ โดยส่วนใหญ่ที่เกิด condense นะครับ เพราะว่าเนื้อผ้าโพลีเอสเตอร์กับผ้าไนลอนเนี่ยมันไม่ยอมให้ความชื้นเนี่ยพุ่งออกมาไปนอกเต็นท์ มันก็เลยเกิดหยดน้ำหรือเรียกอีกอย่างว่า condense โดยตัวนี้มีโอกาสเกิดได้นะ ถ้าแบบความชื้นสูงๆ แต่มีโอกาสน้อยมากเลย ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะพูดถึงเสาว่าผลิตมาจากอะไร ตัวนี้ทำมาจาก 7075 อลูมิเนียมครับ เป็นอลูมิเนียมที่ผสมสังกะสี มาเดี๋ยวต่อไปผมพาเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรให้เราบ้าง ไปกันครับ โดยอย่างแรกที่ผมเข้าครับ ตรงกลางนี้จะมีฮุก หรือที่ห้อยตะเกียงครับ มันจะมีทั้งหมด 3 มุมเลย ตัวนี้ แล้วก็ด้านเสาข้างด้านนี้ แล้วก็ด้านนู้นจะมีเหมือนกันหมดเลย แล้วก็ที่แปลกตาที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ตัวนี้จะมีปล่องไฟให้ด้วย นี่ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำเข้านะครับ เพราะทำเป็นผ้า2ชั้นมา โอกาสน้ำเข้านี่มีน้อยมากเลย และตรงนี้สังเกตได้ก็คือตัวระบายอากาศครับ มีทั้งสองฝั่งเลยซ้ายและขวา
Don't wanna complicate ya, complicate ya,
โดยพื้นฐานของ ROC Shield เนี่ยครับเขาออกแบบมาเป็น shelter ก็คือที่สำหรับนั่งเล่นหรือว่าหลบฝนหลบแดด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับก็สามารถนอนได้เหมือนกัน โดยที่อย่างแรกก็คือเราจะใช้ inner เข้าไปเกี่ยวกับตัวที่ไว้เกี่ยวตะเกียงทั้ง 3 จุด 1 2 3 หรือว่าใครที่แบบชอบแบบดิบๆหน่อยก็น่าจะเป็นเตียงสนามครับ สามารถวางเตียงสนามได้ทั้งหมด 3 ตัว วางเป็นแนวขวาง ส่วนถ้าจะวางแนวยาวจะได้ทั้งหมด 2 ตัวครับ แล้วก็เวลาเราจะนอนจริงๆเนี่ยครับ เราสามารถปิดมันลงมาได้หมดเลยนะ เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัว แล้วเราจะเข้าทางด้านนี้ครับ ด้านขวาหรือด้านซ้ายก็ได้ เป็นด้านที่มีซิป มาในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการเก็บว่ามันเก็บยังไง ไปกันครับ ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากเรากางเต็นท์เป็นแล้วเนี่ย เราก็ต้องเก็บเต็นท์เป็นด้วยนะ โดยการที่ผมจะถอนสมอที่ดึงเชือกทุกมุมออก แล้วก็ลดเสาลงทุกต้น แต่สมอที่ยึดติดกับตัวเต็นท์จะไม่เอาออกครับ ไปกันเลย หลังจากผมถอนสมอแล้วลดเสาลงทุกต้นแล้ว เดี๋ยวเราจะมาจัดทรงตัว ROC Shield กันให้มันเข้ารูปอย่างแรกเลยคือรูดซิปเก็บมันครับ จากนั้นก่อนที่ผมจะถอนสมอทั้ง 5 ตัวที่เหลือเนี่ย ผมจะดึงตัวเต็นท์ให้มันเป็นรูปทรงก่อน แล้วเราจะถอนสมอมุมสามเหลี่ยมทั้งสองฝั่งออกก่อน อย่าลืมรูดซิปให้สนิทนะ จากนั้นนะครับ เราจะมาสังเกตตรงตัวตาไก่ที่ขึ้นเสาตัวนี้ ดึงมันขึ้นมาให้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมครับ มาพอเป็นทรงนี้ก็ง่ายต่อการเก็บแล้ว ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะถอนสมออีก 3 ตัวที่เหลือออกให้หมด ก่อนจะเก็บเนี่ย ผมจะเอาตัวซองมันมาวัดก่อนแล้วเราค่อยพับกัน ขั้นตอนถัดมานะครับ ผมจะนำตัวซองมาวัดและพับเก็บขนาดซองเต็นท์ประมาณนี้ งั้นผมจะพับทั้งหมด 3 ทบครับ เดี๋ยวก่อนผมจะเก็บเนี่ย ผมจะเอาพวกสมอบกกับตัวเสามาใส่ตรงนี้ให้หมด และเก็บไปในชุดเดียวกันเลย มาต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ นำทุกอย่างมารวมกับตัวเต็นท์และม้วนเก็บมันเข้าไป ก่อนผมจะม้วนขอวัดอีกทีเพื่อความแน่ใจ แล้วก็ตอนม้วนนะครับ ใช้เข่าช่วยดัน จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว ROC Shield Bushcraft Tent จากแบรนด์ OneTigris ในคลิปถัดไปอยากให้ผมรีวิวอะไร สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ด้านล่างนี้เลย แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของทางเรา ใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage Fullcamp เมืองเอก หรือใครที่สามารถเข้ามาชมสินค้าจริงได้ที่หน้าร้านเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Google Map ไว้ให้สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ